ทุกม้าในขณะนี้พร้อมแล้วนะครับที่จะปล่อยออกจากซองรอลุ้นได้เลยครับม้าออกแล้ว ขณะนี้ ซุปเปอร์พาวเวอร์เป็นตัวนำทันเดอร์เป็นตัวที่สอง อูเพชรรัตน์ที่สาม ที่ป้ายแปด ซุปเปอร์พาวเวอร์เป็นตัวนำภูเพชรรัตน์เริ่มแรงสนอก ขณะนี้ภูเพชรรัตน์เป็นตัวนำแล้ว ซุปเปอร์พาวเวอร์เป็นตัวที่สอง ชนะเพชรที่สาม ที่โค้งป้ายเจ็ด ซุปเปอร์พาวเวอร์เป็นตัวนำ ภูเพชรรัตน์เป็นตัวที่สอง ชนะเพชรเริ่มแรงขึ้นมา ที่ป้ายหกจะออกทางตรง ซุปเปอร์พาวเวอร์เป็นตัวนำชนะเพชรเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นปราจีนบุรี และลิตวัน
มาทุกม้าพร้อมแล้วครับมาทุกม้าพร้อมแล้วครับ
ทุกม้าในขณะนี้พร้อมแล้วครับที่จะปล่อยออกจากซองม้าออกแล้ว ขณะนี้ เลดี้ธงชัยเป็นตัวนำ ต้นเงินเป็นตัวที่สอง ที่โค้งป้าเก้าเลดี้ธงชัยเป็นตัวนำต้นเงินเป็นตัวที่สอง วินพาวเวอร์ที่สาม ที่ป้ายแปดในขณะนี้ เลดี้ธงชัยเป็นตัวนำ ต้นเงินขณะนี้ต้นเงินเริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นเป็นตัวนำติดตามด้วยเลดี้ธงชัย ที่โค้งป้ายเจ็ดต้นเงินเป็นตัวนำอยู่เลดี้ธงชัยเป็นตัวที่สอง ถัดไปเป็นวินพาวเวอร์ ขณะนี้ที่ไปออกทางตรงต้นเงินเป็นตัวนำ วินพาวเวอร์เป็นตัวที่สอง ดอลลินที่สาม ขณะนี้ วินพาวเวอร์เป็นตัวนำ ต้นเงินเป็นตัวที่สองน้องลลินที่สามอาบาเช่บอยที่สี่ ถูกม้าพร้อมแล้วครับในขณะนี้ รอลุ้นได้เลยครับ ถูกม้าพร้อม แล้วครับในขณะนี้ม้าออกแล้ว ขณะนี้ ไทนีดากอนเป็นตัวนำซูซี่สตาร์เป็นตัวที่สองวุฒิยอดเด่นที่สาม ที่โค้งป้ายก้าวุฒิยอดเด่นเป็นตัวนำ ซูซี่สตาร์เป็นตัวที่สองไทนีดากอนที่สาม ที่ป้ายแปดในขณะนี้ วุฒิยอดเด่นขณะนี้ซูซี่สตาร์เป็นตัวนำแล้ว วุฒิยอดเด่นเป็นตัวที่สอง ที่โค้งป้ายเจ็ด วุฒิยอดเด่นเป็นตัวนำติดตามด้วยซูซี่สตาร์ ที่ป้ายออกจะออกทางตรงวุฒิยอดเด่นเป็นตัวนำ
เพียวซิลเวอร์ตัวที่สองนะครับ
เพียวซิลเวอร์เป็นตัวที่สอง ขณะนี้วุฒิยอดเด่นเป็นตัวนำติดตามด้วยเพียวซิลเวอร์ หายไปเป็นน้ำหนึ่ง และคู่ลิน ถูกมาในขณะนี้พร้อมแล้วนะครับที่จะปล่อยออกจากซอง รอลุ้นได้เลยครับถูกมาพร้อมรับในขณะนี้ครับ ม้าออกแล้ว ขณะนี้ โกลเด้นแคทเป็นตัวนำ วิเซอร์เป็นตัวที่สองขวัญมณีที่สามรักน้ำใจสองที่สี่คำหวานที่ห้า ที่โค้งป้ายเก้า โกลเด้นแคทเป็นตัวนำอยู่ ขวัญมณีเป็นตัวที่สองสวิตเตอร์ที่สามความหวานที่สี่รักน้ำใจสองที่ห้า ที่โค้งป้ายเจ็ด โกลเด้นแคทเป็นตัวนำอยู่ ขวัญมณีเป็นตัวที่สองสวิตเตอร์ที่สาม ที่ป้ายออกจากทางตรง โกลเด้นแคทยังเป็นตัวนำติดตามด้วยขวัญมณีสวิตเตอร์ ขณะนี้ ขวัญมณีเริ่มแรงขึ้นมาเป็นตัวนำแล้ว ติดตามด้วยโกลเด้นแคท ขณะนี้ ขวัญมณีเป็นตัวนำติดตามด้วย
มาทุกม้าพร้อมนะครับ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  มาทุกม้าพร้อมนะครับ
ทุกม้าในขณะนี้ม้าออกแล้ว ขณะนี้ ไวยประวินเป็นตัวนำ ขณะนี้ อาชาเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำไวยประวินเป็นตัวที่สอง พรหมลิขิตที่สาม โชภาวที่สี่น้องอันดาที่ห้า ที่ป้ายแปด อาชาเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำอยู่ ผมลิขิตเริ่มแรงทางนอกผ่านขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ไวยประวินที่สาม ถัดไปเป็นสตาเค ที่โค้งป้ายเจ็ดอาชาเรืองฤทธิ์เป็นตัวนำอยู่ผมลิขิตเริ่มแรงขึ้นมา ถัดไปเป็นไวยประวินและสตาเค ที่ป้ายหกจะออกทางตรง ผมลิขิตเป็น ตัวนำแล้วติดตามด้วยอาชาเรืองฤทธิ์ ถัดไปเป็นสตาเค ดองอันดา และเจ้าธรณิน ทุกม้าในขณะนี้พร้อมแล้วครับที่จะปล่อยออกจากซอง รอลุ้นไปเลยครับม้าออกแล้ว ขณะนี้ โชคทวีชัยเป็นตัวนำ โชคทวีชัยเป็นตัวนำ หนุ่มสามยอดเป็นตัวที่สองบุญถึงที่สาม ถัดไปเป็นชูโม่ ที่ป้ายแปดในขณะนี้ โชคทวีชัยเป็นตัวนำอยู่ หน้าหน้าทองเป็นตัวที่สองแล้ว หนุ่มสามยอดที่สามชูโม่ที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ด โชคทวีชัยเป็นตัวนำอยู่ หน้าหน้าทองเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายอกจะออกทางตรง โชคทวีชัยเป็นตัวนำหน้าหน้าทองเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ โชคทวีชัยเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยหน้าหน้าทองขณะนี้หน้าทองเป็นตัวนำติดตามด้วยโชคทวีชัย ถัดไปเป็น ทุกม้าในขณะนี้พร้อมแล้วครับที่จะปล่อยออกจากซอง รอลุ้นได้เลยครับ ทุกม้าพร้อมแล้วครับในขณะนี้ม้าออกแล้ว ขณะนี้ เก้าอินทรีเป็นตัวนำ ขณะนี้วัชแมนเป็นตัวนำเก้าอินทรีเป็นตัวที่สอง ป่าบังกรที่สาม ที่โค้งป้าย เก้าวัชแมนเป็นตัวนำเก้าอินทรีเป็นตัวที่สองจอพญาที่สาม ถัดไปเป็นป่ามังกรวันเดอร์กองคำและปาร์ตี้ทรงชัย ที่โค้งป้ายเจ็ดในขณะนี้ วัชแมนเป็นตัวนำอยู่ เก้าอินทรีเป็นตัวที่สองจอพญาที่สาม ถัดไปเป็นปาร์ตี้ทรงชัย ที่ป้ายออกจะออกทางตรงวอเตอร์แมนเป็นตัวนำอยู่ ก้าวอินซีเป็นตัวที่สอง ขณะนี้วอเตอร์แมนเป็นตัวนำ ปาร์ตี้ธงชัยเป็นตัวที่สอง หนุ่มรายวันที่สาม ถูกมาพร้อมแล้วครับในขณะนี้ ถูกมาพร้อมแล้วนะครับ มาออกแล้ว ขณะนี้ เทพทรงชัยเป็นตัวนำคู่กับขณะนี้ธารารุ่งเรืองเป็นตัวนำเทพทรงชัยเป็นตัวที่สอง ไวไดมอนด์ที่สามขณะนี้ที่โค้งป้ายเก้า เทพทรงชัยเป็นตัวนำแล้ว ธารารุ่งเรืองเป็นตัวที่สอง โฮลี่ซินเวอร์เป็นตัวที่สาม ถัดเป็นไวไดมอนด์และฮูแอมไอ ที่โค้งป้ายเจ็ด เทพทรงชัยเป็นตัวนำโฮลี่ซินเวอร์เป็นตัวที่สองไวไดมอนด์ที่สาม ฮูแอมไอที่สี่ ที่ป้ายอกจะออกทางตรง เทพทรงชัยเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยโฮลี่ซินเวอร์ ถัดไปเป็น ฮูแอมไอ ขณะนี้เทพทรงชัยเป็นตัวนำ ติดตามด้วย โฮลี่ซินเวอร์ถัดไปเป็นฮูแอมไอ และทีมคำทู ถูกมาพร้อมแล้วนะครับ มาออกแล้ว ขณะนี้ แสบสยามเป็นตัวนำ วันมีโชคเป็นตัวที่สอง ก้าวเศรษฐีที่สาม โชคสำลิดที่สี่ ที่ป้ายแปด แซมสยามเป็นตัวนำ วันมีโชคเป็นตัวที่สอง ก้าวเศรษฐีที่สาม ถัดไปเป็นเมคออฟคอนเนอร์ที่โค้งป้ายเจ็ด แซมสยามเป็นตัวนำอยู่ ติดตามด้วย วันมีโชคถัดไปเป็นก้าวเศรษฐี ที่ไปออกจากทางตรงแซมสยามเป็นตัวนำ ที่ตามด้วย ก้าวเศรษฐีวันมีโชค ขณะนี้แซมสยามเป็นตัวนำติดตามด้วยก้าวเศรษฐี เมคออฟคอนเนอร์ และวันมีโชค
มาทุกม้าพร้อมนะครับ
มาออกแล้ว ขณะนี้ โชคเกรียงไกรเป็นตัวนำผู้หัวใจน้องสวง ขณะนี้ขวัญใจน้องสวงเป็นตัวนำโชคเกรียงไกรเป็นตัวที่สอง ชีสมูแมนที่สาม แมทธิวที่สี่จินตนาการที่ห้า ถัดไปเป็นยอดปรารถนา ที่ป้ายแปดในขณะนี้ โชคเกรียงไกร เริ่มแรงทางนอกเป็นตัวนำแล้วติดตามด้วยขวัญใจน้องสวงถ่ายไปเป็นแมทธิว และจินตนาการ ที่โค้งป้ายเจ็ด ขวัญใจน้องสวงเป็นตัวนำอีกครั้งหนึ่งถ่ายไปเป็นโชคเกรียงไกร และแมทธิว ที่ป้ายออกจากทางส่ง ขวัญใจน้องสวงเป็นตัวนำติดตามด้วยโชคเกรียงไกรและแมทธิว ขณะนี้ขวัญใจน้องสวงเป็นตัวนำอยู่ โชคเกรียงไกรเป็นตัวที่สองแมทธิวที่สาม ขณะนี้ขวัญใจน้องสวงเป็นตัวนำติดตามด้วยโชคเกรียงไกรและแมทธิว ถ่ายไปเป็นชีสวูแมน